สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับแอดอดิศร เหมือนเดิมครับ วันนี้นะครับ มาประจำการบ้านสวนพี่หนูนาเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ก็กำลังดูแม่บ้านนะครับกำลังทำความสะอาดบ้านนะครับ ตอนนี้ ในส่วนของหน้าบ้านนี้เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของบันไดบ้านนะครับ เช็ดตั้งแต่เช้านะครับ แอดมาก็เห็นเช็ดทำความสะอาดนะครับ ตอนนี้สวยมากนะฮะตอนแรกมันจะมีฝุ่นนะครับ ฝุ่นปลิวใส่นะครับ ฝุ่นเศษฝุ่นละอองนะครับ ตอนนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะในส่วนบันไดทางขึ้นบ้านนะครับ แล้วก็ตอนนี้แม่บ้านกำลังทำความสะอาดในส่วนของกระจกหลังบ้านนะครับ อันนี้ก็นี่แหละครับ แม่บ้านก็ ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วนะครับ เช็ดขอบหน้าต่างนะครับ เนื่องจากมีคราบปูนนะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนสร้างบ้านยังไม่ได้เช็ดเลยนะครับ มันจะมีคราบของปูนของปูนนะครับ ที่ติดในขอบหน้าต่างนะครับ ยังไม่ได้เช็ด วันนี้แม่บ้านก็เช็ดให้นะครับ ค่อนข้างจะทำความสะอาดยากเหมือนกันนะครับ ปูนมันแห้งนานแล้วนะครับ นี่ก็บรรยากาศหลังบ้านนะครับ หลังบ้านวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูตัวที่แม่แม่เพิ่นทำเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เช็ดขอบหน้าต่างนะครับ
แต่นี่ก็บ่เห็นลาวตั้งแต่กี้
คราบปูนที่ติดอยู่นะครับ ทำความสะอาดยากนะครับ นี่ก็ค่อยๆเก็บ แต่สังเกตว่าก็คราบส่วนใหญ่นะครับ มันต้องได้ขัดออกนะครับ ไม่ใช่ว่าเช็ดแล้วจะออกนะครับ
เออ
มันต้องได้ถูนะครับ ใครที่สร้างบ้านใหม่ๆอยู่เนี่ยครับ แผนกเก็บกวาดนะ <laughs>
เขาบ่เฮ็ดให้ลาวทีแรกนะ
เออ แม่นครับ ถ้าทำทีแรกตอน อ่า
มันก็สะอาดนะ
มันจะสะอาด มันจะไม่ติดเนาะแม่เนาะ
เห็น เฮ็ดแล้วก็แล้วล่ะบ่ว่าล่ะ
ครับ นี่นะครับเก็บงานนะครับ งาน นี่ครับมันเป็นคราบปูนนะครับ ต้องได้เช็ดนั่นแหละ อันนี้สงสัยต้องเอา เครื่องดูดฝุ่นดูดออกครับมันอยู่ในซอกครับ
อืม แม่ เนาะ
คือเห็นมีเครื่องดูดฝุ่นเพิ่นอยู่
มีหั่นเด้ค่ะ
เออเอาเครื่องดูดฝุ่นนะดูดแล้ว
ได้บ่เป็น บ่เคยได้
อ่า นี่นะครับ
ไม่ให้ส่วนมันมาดูด
เออ
ไม่เคยทำ ทำไม่เป็น
อืมเดี๋ยวให้เพื่อนตื่นก่อนก็ได้เอามา
อืม อืม
บักน้ำเป็นยัง น้ำไปพวก
ล้างล้างยัง อืม มันดีค่ะ
คราบซอกปูนนะครับ
อือ
งาน ถ้าเป่าก็ติดหน้ากันครับ <laughs> เป็นลมพอดี <laughs> เป็นลมพอดีเป่าจนลมหมด <laughs> มันเป็นอยู่ในร่องนะครับ บ่ได้แม่นธรรมดานะครับ
แม่น
อยากสิเฮ็ดให้เราแล้วก็ทำความสะอาดให้เรา
อืม
ทำความสะอาดให้ได้ตั้งแต่ที่เห็ดแรกพู้นที่แรกๆพู้นมันจั่งบ่
อืม
ก็ง่าย
ได้ติดถึงปานนี้
คราบปูน
อืม
คูถึงก็ยังบ่พอ
อืม
อืม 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 ไม่เฮอนี่ก็คือเดียวก็ต้องพัฒนาออกให้ลาวก็
อืม
โอ้ มีแต่ขี้ปูนนะเนาะ
นี่ก็นี่ครับ ขี้ปูนนะครับที่ท่านเห็นอยู่
แม่น
มีแต่ขี้ปูน
ขี้
ต้องได้เช็ดนะครับ
บัดนี้เวลาเราคัดมันก็บ่อยากออกแล้วเพราะว่ามันติดถึงแล้ว
มันคัดเทื่อแรกมันสิเป็นแนวนี้แหละครับ ฝามันสิออกนะครับ
แม่น
มันอย่างน้อยมันต้องได้ทำซ้ำ
ครั้งแรก
<laughs> สองรอบ
มันสิได้เฮ็ดตลอด
เออ มันสิได้เฮ็ดตลอดนะครับ มันบ่แม่นว่าเฮ็ดเทื่อเดียวแล้วแล้วนะครับ นี่ครับ มันติดนานแล้วนะครับทุกท่าน จนมันแห้งแล้วเนาะ
กระเด้งกระด้างมันละ
อืมกระแดงล่ะ
เปียกไป
ยังเหลืออีกหลายมุมนะครับ วันนี้แม่บ้านมันต้องได้เก็บทุกขอบนะครับ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ก็น่าจะพักเที่ยงก่อนนะ เพราะว่าเหลือนี่นู่นนะครับ ยังไม่ได้ทำนะครับ นี่ก็จะเที่ยงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวแม่บ้านเพิ่นทำตัวนี้เสร็จเพิ่นก็น่าจะพักเที่ยงเนาะ ตอนบ่ายจะเฮ็ดต่อเพราะมันเที่ยงพอดีนะครับ
อืม
ว่าให้เจหนูนาดูดออก
เออแต่เครื่องดูดฝุ่นอยู่ข้างหลังเจ้าเนาะ
เด้เครื่องดูดฝุ่น
อ๋อ
บ่เคยเฮ็ดย้านมันเสีย
อืม
ไม่เคยทำ
อันนี้ถังสีเพิ่นทาบ้านเนาะ ช่างมิตรเพิ่นเอาไว้ให้เนาะ
ทาสี
ก็น่าจะได้ใช้ตัวนี้แหละครับ เอาไปทาไอทางเดินนะครับ มันมีแปรงอยู่บ่ล่ะ
อืม
ก็มีแต่ข้อต่อ
เออ
ไม่เห็นแปรงทาสีนะ
อืม
ไม่น่ามี
เห็นเมื่อเช้าเมื่อวานเขาหยิบไปให้
อืม
ไปดู
อ่ะ ก็นี่นะครับ ทำงานวนไปนะครับ แม่บ้านเรา ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม